นี่วันนี้เราก็จะพามาพายเรือนะคะ เราอยู่ที่ที่ไหน บอกเข้าไป เราอยู่ที่ไหนบอกเข้าไป ที่ไหนบอกเข้าไป เราอยู่ที่ไหน
ไอ้ได้บุญบุญ
ไม่จำไม่ได้อะชื่อน้องก็จำไม่ได้
หนึ่งสองสามเย้
อ่ะไม่มีเพื่อนที่ว่าช่วยด้วย
ตอนนั้นอะไรไม่มีพุทธ
แต่จะไม่รู้ทำไม
เอาน้ำไปกันมึงมานี่น้องคนอะไร
อุ้ยลำบาก น้ำลำบากอย่าเอาไปว่าแม่นี่หนังมาหนังได้มากเนี่ยจริงจริง
ไปตบรถมากันต่อไปหน้า
ใช่ค่ะ
อ๋อนี่คือวาง
ใช่
จะรอดไหมวะ
ต้องครั้งแรกต้องสองคน
เธอ
ครับผม
เราจะตุยไหมอะ เราจะรอดไหมอะ
เราจะรอดไปด้วยกัน
เอาเธอจับก่อนนี่เดี๋ยวเราทำท่าขี่ก่อนมันติดกันจริงไหมวะ มือวะ
อย่าอย่าให้มกเล่นหน่อย
ไป
คันเดียวครับ
เอาคันเดียว
คันเดียวครับ
พวกเราต้องจับ
ไปหน้า
เธอเราต้องรอด
เราต้องรอด
แผนเธอไหมแผนเธอไหม รอดแผนเธอไหม
อะไรรอดแผน
อีแว็บตัด เราต้องรอด
ไปยากนะ
เราอย่าเบรกดิ
ไปไปไป
เธออย่าเบรกดิเอา
ขอโทษขอโทษขอโทษ จะสองมันตกกลับหลัง
เราต้องรอดเธอ
เราต้องรอด ท่องไว้ในใจท่องไว้ในใจ ว่าเราต้องรอด
เราทางที่ลำบากที่สุด เหมือนชีวิตเราไง เฮ้ย
ที่ผมยอมรับนะครั้งแรกเอ้ยครั้งแรกนะ
เจ๊ เหมือนกัน
แล้วต้องลงนี้ไหมต้องลงนี้ไหม
ไม่เอาเถอะ
เขาบอกว่ามีทางนี่ไงสามแยกใช่ไหม แล้วก็มันจะมีทางอ้อมอันนี้ ได้แน่นอนเชื่อผม
เชื่อคุณ โอ๊ยขอโทษ เขาเชื่อเธอไป
ไม่ได้
ไป หมาเธอหมามามาอ่าอ่า
นี่แหละตรงไปทางที่ดีที่สุดเราต้องเสี่ยงที่สุดอะไรอ่ะ
หมา ผมกลัว
ไปคุยเดี๋ยวเราเข้าประมาณนี้
ไอ้กูไอ้ มาเขาขับมั่งดิเธอ
จริงไหม
เอาไหมล่ะ
พี่ขับลงนี้ไหม
ไม่อ่ะ
เอาไหมอ่ะ
เราขับยังไงเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
อ่าเดี๋ยวสอนหรือว่าไปบนถนน
ไปบนนู้นก่อน
ได้
ได้เวลาเอาคืน
ขับดีๆนะ
เธอไม่เชื่อเขาหรอคะ
เธอเธอเคยเห็นผู้ชายกรี๊ดไหม
เธอไม่เชื่อเขาหรอคะ
เธอเธอเคยเห็นผู้ชายกรี๊ดไหมคะ
เราเราขับยังไงนะไหนบอกเขาดิ
อ่ะ
อ่าโอเค
ลงมาก่อน
เธอเบรกก่อนได้ไหม
ได้
ถ้าเขาถ้าลงขาเขาก็แป๊บนึงแป๊บนึงอ่ะ เดี๋ยวมานี่เลย
โอเค